สิบ อันดับนักกีฬาที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีใครบ้าง ไปดูกันเลย อันดับที่ หนึ่ง คริสเตียโน โรนัลโด ซูเปอร์สตาร์ลูกหนังชาวโปรตุเกสวัย สี่สิบ ปี จากสโมสรอัลนาเซอร์ ผู้ที่ถูกยกให้เป็นตำนานของวงการฟุตบอล เขานะคะก็มีผู้ติดตามกว่า หกร้อยหกสิบหก ล้านคน อันดับ สอง ลีโอเนล เมสซี่ ดาวเตะอัจฉริยะชาวอาร์เจนตินาวัย สามสิบแปด ปี จากทีมอินเตอร์ไมอามี่ ซึ่งมีผู้ติดตามนะคะกว่า ห้าร้อยเจ็ด ล้านคน ซึ่งเขานะคะก็เป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ที่มากที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ อันดับที่ สาม วิรัตโคลี นักคริกเก็ตชาวอินเดียวัย สามสิบหก ปี เจ้าของฉายา คิงโคลี เขานะคะมีผู้ติดตามกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านคนค่ะ ซึ่งเขานะคะก็ไม่ได้โดดเด่นแค่ในสนามเท่านั้น แต่เขานะคะยังมีอิทธิพลด้านแฟชั่นและก็ไลฟ์สไตล์ด้วยค่ะ จนทำให้เขานะคะกลายมาเป็นไอดอลของคนรุ่นใหม่ทั่วเอเชียนั่นเองค่ะ อันดับ สี่ นะคะ เนย์มาร์ แข้งบราซิลวัย สามสิบสาม ปี ที่มีผู้ติดตามกว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านคน ด้วยสไตล์การเล่นที่สนุกและก็แฟชั่นสุดเท่ ถึงเขาจะเจ็บบ่อยนะคะ แต่ความนิยมของเขาก็ยังไม่ลดลงนั่นเองค่ะ เนย์มาร์นะคะก็ยังคงเป็นขวัญใจของแฟนๆทั่วโลกเหมือนเดิมค่ะ อันดับที่ ห้า เลบรอน เจมส์ นักบาสเกตบอลชื่อดังวัย สี่สิบ ปี จาก เอ็น บี เอ ที่แฟนๆรู้จักกันดีในชื่อ King James ซึ่งเขานะคะก็มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านคนค่ะ นอกจากจะประสบความสำเร็จในสนามแล้วนะคะ เขาก็ยังทำธุรกิจและก็การกุศลอีกมากมายนั่นเองค่ะ อันดับ หก คีเลียน เอ็มบัปเป้ ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบหก ปี ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านคน ด้วยความเร็วและความมั่นใจในสนามของเขา จึงทำให้เขานะคะ กลายเป็นตัวแทนของนักฟุตบอลยุคใหม่ ที่ทั้งเก่งและก็มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ อันดับ เจ็ด เดวิด เบคแฮม อดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษวัย ห้าสิบ ปี ที่มีผู้ติดตามกว่า แปดสิบแปด ล้านคน แม้เขานะคะจะอำลาวงการไปนานแล้ว แต่เสน่ห์ของเขานะคะ ก็ยังตรึงตาใจแฟนๆทั่วโลกนั่นเองค่ะ และปัจจุบันนะคะ เบคแฮมนะคะ ก็ยังเป็นเจ้าของทีมอินเตอร์ไมอามี่ อันดับที่ แปด โรนัลดินโญ่ ตำนานแข้งบราซิลวัย สี่สิบห้า ปี ที่มีผู้ติดตามกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคน เจ้าของฉายารอยยิ้มแห่งฟุตบอล ซึ่งเขานะคะก็ทำให้แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยตกหลุมรักเกมลูกหนัง และถึงแม้เขาจะเลิกเล่นไปแล้วนะคะ แต่ชื่อของโรนัลดินโญ่นะคะ ก็ยังคงอยู่ในใจของแฟนบอลเสมอนั่นเองค่ะ อันดับที่ เก้า โมเมดซาลาห์ ดาวเตะชาวอียิปต์วัย สามสิบสาม ปีจากลิเวอร์พูลที่มีผู้ติดตามกว่า หกสิบห้า ล้านคนค่ะ อันดับ สิบ สตีเฟน เคอรี นักบาสจากทีม Golden State Warriors วัย สามสิบเจ็ด ปี ที่มีผู้ติดตามกว่า ห้าสิบแปด ล้านคน ซึ่งเขานะคะก็มีฉายาเป็นเจ้าพ่อ สาม แต้มแห่ง เอ็น บี เอ นั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย